รวมข่าวเด่นสรุปข่าวดังตลอดสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ กับข่าวของทองคำ ราคาของทองคำในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ดีดตัวปิดอยู่ที่ระดับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ จากความคาดหวังว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยหลังพาวเวลส่งสัญญาณที่กรุงแจ็คสันโฮล แต่ต้นสัปดาห์นี้นะครับ ทองคำกลับอ่อนตัวเพราะว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ส่วนในเวลาต่อมาในวันอังคาร ราคาทองคำปิดอยู่ที่ราวๆ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ เพราะว่าดอลลาร์เนี่ยครับยังแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทรัมป์ปลดลิซ่าคุกออกจากตำแหน่งนะครับ นักลงทุนเนี่ยมองว่าโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยมีมากยิ่งขึ้น ดันราคาทองคำให้มีแนวโน้มเป็นบวกมากยิ่งขึ้นครับ และราคาทองคำนะครับเด้งพุ่งสูงขึ้นปิดที่ระดับ สามพันสามร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ หลังมีข่าวว่าทรัมป์ปลดกรรมการเฟดทำให้นักลงทุนยิ่งมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นว่าโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยจะมีมากยิ่งขึ้นครับ เสริมแรงซื้อทองคำในฐานะของสินทรัพย์ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ และหลังจากนั้นนะครับทองคำปิดอยู่ที่ราวๆ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ซึ่งในเช้าวันพฤหัสนะครับก็มีแรงเทขายทำกำไรไปบางส่วน แต่ราคายังคงวิ่งอยู่ที่แถวๆราวๆ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นเองครับ ทางนี้นะครับยังมองแนวโน้มว่าทองคำเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่หากยังไม่หลุดแนวรับที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ครับ ข่าวถัดไปนะครับเราไปดูกันที่ข่าวของโดนัลด์ทรัมป์กันบ้าง ทรัมป์ประกาศปลดลิซ่าคุก ผู้ว่าการเฟดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เหตุขัดขวางแนวคิดการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ทำให้นักลงทุนคาดว่าเฟดอาจลดดอกเบี้ยในอนาคตมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับ ทรัมป์ยังขู่ขึ้นภาษีศุลกากรต่อจีนสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่ส่งออกแร่หายากส่งผลเพิ่มแรงกดดันด้านซัพพลายเชนเทคโนโลยีครับ และทรัมป์นะครับก็ยังเตรียมขึ้นภาษีนำเข้าจากอินเดียสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยยกเว้นในบางกลุ่มนะครับ เช่นสมาร์ทโฟน พลังงาน กดดันอุตสาหกรรมส่งออกของจีนโดยตรง แต่การทำแบบนี้นะครับก็กลับช่วยผู้ผลิตในสหรัฐครับ เรามาต่อกันที่ข่าวเศรษฐกิจฝั่งอเมริกากันบ้างครับ นักลงทุนเพิ่มน้ำหนักความเป็นไปได้ที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเป็นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในก่อนหน้านี้นะครับ หลังพาวเวลส่งสัญญาณที่กรุงแจ็คสันโฮล กดดันดอลลาร์และยิว ส่งผลบวกต่อทองคำและหุ้นครับ จอห์นวิลเลียม ประธานเฟดสาขานิวยอร์ก ชี้ว่าภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำอาจกลับมาอีกครั้งในระบบเศรษฐกิจ มีมุมมองเชิงบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงในระยะยาวครับ เควิน แฮสเซต ที่ปรึกษาเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริการะบุว่าการเลือกตั้งประธานเฟดคนใหม่แทนพาวเวลอาจต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน ทำให้ตลาดยังคงจับตาทิศทางนโยบายการเงินต่อไปครับ รัฐบาลสหรัฐเสนอเพิ่มทองแดงและโพแทสเข้าบัญชีแร่สำคัญแห่งชาติ หนุนหุ้นเหมืองและความมั่นคงด้าน supply กระทรวงพาณิชย์สหรัฐออกมาตรการเก็บภาษีนำเข้าเหล็กจาก สิบ ประเทศ มูลค่ากว่า สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลกดดันต้นทุนการผลิต แต่หนุนผู้ผลิตเหล็กภายในประเทศครับ เมตาจะลงทุน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างศูนย์ข้อมูล เอ ไอ Center ที่รัฐลุยเซียนา การลงทุนนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น และตอกย้ำบทบาทของสหรัฐในการแข่งขันด้าน เอ ไอ ครับ Apple จะเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด ในวันที่ เก้า กันยายน ซึ่งตรงกับ เก้าจุดเก้า เลยทีเดียวนะครับ คาดว่าจะมีทั้งหมด สี่ รุ่น โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ อีกทั้งบริษัทกำลังพัฒนา Siri เวอร์ชันใหม่ ใช้ เอ ไอ ภายในและเวอร์ชันร่วมกับพันธมิตร อาจส่งผลให้ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นครับ เรามาต่อกันที่หุ้นต่างประเทศกันบ้างครับ หุ้น Nvidia ปิดบวกที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนประกาศงบ และต่อมาเผยกำไรต่อหุ้น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ ซึ่งดีกว่าคาดการณ์ แต่รายได้ของศูนย์ข้อมูลต่ำกว่าคาดการณ์ ส่งผลกดดันให้ราคาหุ้นมีความผันผวนครับ หุ้น Eli Lilly พุ่ง ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังผลทดสอบยาลดน้ำหนักช่วยผู้ป่วยเบาหวานลดได้กว่า สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนุนทำให้หุ้นกลุ่ม Healthcare และขยายโอกาสในตลาดกลุ่มยามากยิ่งขึ้นครับ หุ้นนิสสันมอเตอร์ร่วง หกเปอร์เซ็นต์ หลัง Mercedes-Benz ขายหุ้นออก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมูลค่ากว่า สามร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตลาดยานยนต์ญี่ปุ่นโดยตรงครับ เรามาที่ข่าวฝั่งยุโรปกันบ้างครับ ประธาน อี ซี บี ระบุว่าการไหลเข้าของแรงงานต่างชาติในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในโซนยุโรป ทำให้แรงกดดันในตลาดแรงงานลดลง สะท้อนถึงความมั่นคงของแรงงานและเศรษฐกิจในยุโรปครับ เยอรมันประกาศตัวเลขทางธุรกิจในเดือนสิงหาคม ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ แปดสิบเก้า สูงสุดในรอบ สิบห้า เดือน สะท้อนว่าเศรษฐกิจเยอรมันเริ่มฟื้นตัวครับ คณะกรรมาธิการยุโรปอนุมัติยาฉีดป้องกันโรค เอช ไอ วี ของบริษัท จี ไอ Lead ซึ่งฉีดแค่ปีละสองครั้ง แต่กลับป้องกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่ายุโรปยังมีบทบาทสำคัญในนวัตกรรมด้านสุขภาพครับ เราย้ายมาที่ข่าวฝั่งเอเชียกันบ้างครับ ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย หลังตลาดแรงงานตึงและค่าจ้างขยาย หนุนค่าเงินเยน แต่กลับกดดันหุ้นส่งออกของญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นขอความร่วมมือพันธมิตรยุโรปและเอเชีย ไม่เข้าร่วมงานสวนสนามที่ประเทศจีน เนื่องในวันครบรอบ แปดสิบ ปีสงครามโลก ส่งผลเพิ่มแรงกดดันความสัมพันธ์ของจีนและญี่ปุ่น ส่วนทางด้านฝั่งจีนนะครับ เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกายกเลิกภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกี่ยวกับการค้ายาเฟนทานิล ถ้าสหรัฐไม่ยกเลิกภาษีดังกล่าว อาจทำให้จีนระงับและชะลอการซื้อสินค้าสำคัญของสหรัฐ เช่น ถั่วเหลืองและเครื่องบิน ส่งแรงกดดันต่อการค้าระหว่างสองประเทศครับ เรามาต่อกันที่ข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับ Goldman Sachs คาดว่าราคาน้ำมันเบรนท์ปลายปีนี้อาจลดลงเหลือ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เนื่องจากอุปทานล้นตลาด ส่งผลให้หุ้นพลังงานอาจถูกกดดัน แต่ผู้บริโภคได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ลงนั่นเองครับ เลโก้ผู้ผลิตของเล่นระดับโลก รายงานยอดขายครึ่งปีแรกโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ แตะ ห้าจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำสถิติสูงสุดใหม่ ได้แรงหนุนจากการร่วมมือกับแบรนด์ดัง ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับธุรกิจคอน sumer ครับ รู้ทันทุกข่าวสารสำคัญ สรุปครบจบในคลิปเดียวกับ Weekly News Recap จาก RoboAcademy และพบกันสัปดาห์หน้าครับ